เรียบร้อยนะเจ๊หนึ่งนะ
เรียบร้อยค่ะฉ่ำ
ไม่ยั่วเลย กับเมนู
ๆปูม้าสดนะคะบวกหอยแครงบวกกุ้งสดบวกแซลมอนจ้า จ้ะ
ถ่ายไหม
แต่ว่าเจ๊ว่ากำลังเนี้ยไม่ใหญ่เกินดี จ้ะ
โอ้โห
กับเมนูกุ้งทูโทนนะคะบวกหอยแครงบวกแซลมอนค่ะ ฉ่ำๆเลย
เมนูนี้อยู่ที่ไหนเจ๊หนึ่ง
จ้ะ350 บาทจ้า
เด้งเลยอ่ะเจ๊หนึ่ง
เด้งๆอย่างเงี้ยนะเด้งๆ เด้งเหมือนหมูเด้งจ้าเรียบร้อยค่ะ
350 บาทนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ใช่
ไม่สะดวกมาหน้าร้านเรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็นรีวิวเพียบสนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือไลน์ NUNG 0523 ตลอด 24 ชั่วโมง สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวก็อยู่ร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลายำนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ สำหรับวัตถุดิบก็เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือมีพริกหวานนะครับ เจ๊หนึ่งก็เอามายำนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ปูม้าสุกปูม้าสดนะครับ ไข่ปลาเรียวกิวนะครับหรือไข่ปลาเรียวเซียว ไข่ปูนะครับ หมึกไข่ ไข่แมงดา กุ้งสุกหอยแครงแซลมอนนะครับแล้วก็ กั้งสุกนะ ข้าวคั่วพริกป่นปั่นละเอียดนะครับ
น้ำปลา
ปลาร้า เขาเรียกอะไรนะเจ๊หนึ่ง
น้ำตาลเคี่ยว
น้ำตาลเคี่ยวใช่ไหมน้ำตาล
น้ำตาลมะพร้าว
มะพร้าว แล้วก็น้ำมะนาวแท้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลายำแล้วนะเจ๊หนึ่งนะ อันนี้เขาเรียกพริกหวานใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
เอามาใส่ยำผลไม้รวม
ครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งตอนยำกันนะครับ
นะคะหมึกไข่แซลมอนไข่ปลานะคะบวกผลไม้รวม อุ้ย อ๋อเป็นมีดไปล้างให้แม่หน่อย เทน้ำในกระป๋องล้างน้ำในขวดก็ได้
ราดเลยนะเทียงนั้นเนี่ยหน่อยเดียวเอง เอียงถังราดเลยลูก
น่ากินมาก ต่อด้วยไข่ปลา ต่อด้วยแซลมอน ไม่นานค่ะลูกค้าจดแล้ว ประมาณ5 ถึง 6 โล5 ถึง 6 โลมันจะพอดีแต่ถ้า4 โลมันก็จะเกือบ ก็ไม่แตกนะ4 โลแตกไหมล่ะแล้วใส่ของเมื่อวานที่เหลือนั่นแหละก็ประมาณ5 โลไม่ถึงหรอก ไม่ถึง6ลูกมันใหญ่นะมันได้เยอะ
นี่ของใครเจ๊หนึ่ง
นี่ค่ะ จ้ะ
ถ่ายไหม
แต่ว่าเจ๊ว่ากำลังเนี้ยไม่ใหญ่เกินดี จ้ะ กำลังสวยไข่ปลาน่าทาน จ้าเรียบร้อยค่ะ
นิ่งๆหน่อยครับนิ่งๆหน่อยครับ
จ้า เออ มีกุ้งทูโทนบวกหอยแครงบวกแซลมอนจ้า เมนูที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือวันนี้ไม่กินไข่แดง <laughs> เปลี่ยนจากไข่ ฮะ มันหวานมันกรอบไง นี่หอยแครงนะคะฉ่ำๆไป ต่อด้วยกุ้งสุก
ที่นี่จ่ายตังค์แล้วลูก
ไอ้กล่องเล็กอะลูกกล่องเล็กยำกล่องเล็ก
ร้อยพี่หน่อยลูกน่ารัก
เรียบร้อยค่ะต่อด้วยแซลมอน
ว่างนอนเฉยเลย แต่ ไม่เคยนะ โอ้โห
กับเมนูกุ้งทูโทนนะคะบวกหอยแครงบวกแซลมอนค่ะ ฉ่ำๆเลย
เมนูนี้อยู่ที่ไหนเจ๊หนึ่ง
จ้ะ350 บาทจ้า
เด้งเลยอ่ะเจ๊หนึ่ง
เด้งๆอย่างนี้แหละเด้งๆ
นี่
เด้งเหมือนหมูเด้งจ้าเรียบร้อยค่ะ
350 บาทนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ใช่ใครอยากทานก็สั่งตามวัตถุดิบที่เราอยากทานได้นะคะในออนไลน์จ้าเรียบร้อยค่ะ
ได้สั่งตามได้เลยจ้า
กับเมนูหมึกไข่พิเศษ350ค่ะอันนี้วันนี้มีไซส์200นะคะพร้อมยำตัวใหญ่มากเลย ไข่แน่นเลยเนี่ย จนดึงกระดองหลังออกไม่ได้เลยนะคะอันนี้ ไข่จุกๆ
นั่งรอข้างหลังก็ได้นะจ๊ะ
หมึกไข่ฉ่ำๆจ้าซูมได้เลยแต่ก็นี่ เป็นยำปลาร้านะคะเมนูนี้ใส่ผักรวม
สำหรับปีใหม่เจ๊หนึ่งหยุดไหมครับ
หยุดวันที่1ค่ะปีใหม่ก่อนปีใหม่ไม่หยุดนะคะลากยาวถึงวันที่31เลยหยุดวันที่1นะคะแล้วก็เปิดวันที่2ต่อเลย ปีใหม่เราหยุดวันปีใหม่วันเดียว
ไม่ให้พนักงานหยุดมั้งเลยเหรอ
ก็หยุดแล้วอะพร้อมกันนะคะ
หยุดวันเดียวเอง
นี่เรียบร้อยนะคะผักรวม เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกละยำหมึกไข่ปลาร้านะคะ
รอนิ่งๆ
ผักรวมฉ่ำๆเลย
เมนูนี้อยู่ที่
350 บาทค่ะหมึกไข่พิเศษ
ถ้าตัวเล็กเราให้กี่ตัวเจ๊หนึ่ง
4 ตัวจ้ะถ้าเมนูนี้แต่อันนี้เป็นไซส์200ก็จะให้แค่2ตัวนะคะเป็นตัวใหญ่
จ้า
เรียบร้อยค่ะ น้องดูยอดหน่อยลูก300 บาทโอนครับ
เฮ้ยกูจะกินนะ
น้องก็เอาเก้าอี้มานั่งกินตรงนี้สิลูกไม่ต้องไปนั่งตรงนู้นเดินไปเดินมา300ลูก
เจ๊หนึ่ง
ไซส์200นานๆจะมี เป็นหมึกหนาๆไข่แน่นจุก เรียบร้อยค่ะกับกุ้งทูโทนหมึกไข่นะจ๊ะ
ไข่แน่นๆกันเลย
จะเรียบร้อยค่ะ
นี่ จะยั่วกันเลยเจ๊หนึ่ง
เสร็จละ
จ้า
รับของด้านนี้เลยค่ะ
ออกไปลูกช้อนให้พี่เขาอีกลูกช้อนไม่พอหรอก ต่อกันเลยเจ๊หนึ่งครับ
กับยำหมูยอผลไม้รวมบวกไข่แดงจ้า
วันนี้เรื่อยๆดีจังเลย
ฟิลเดินไปดูร้านป้าแอนที่ว่ามีนี่เปล่า เออ
เขาถามอยู่ว่าเจ๊หนึ่งเอามะเขือเทศไหม
เอา
ไม่มีอะครับเลยมาแล้วยำมาม่าเลยมาแล้ว
ร้านที่เป็นส้มตำอะจ้ะเขาจะมียำมาม่า เหมือนเดิมเขารู้อยู่ เรียบร้อยค่ะกับผลไม้หมูยอไข่แดงนะคะผลไม้รวมจ้า
จ้า
ดูต่อไปจ้ะกุ้งสดแซลมอนจ้า
จดได้เลยจ้า
น้องฟุกฉีกคิวหน้าให้แม่หน่อยลูก
ยังได้กินข้าวพ่อยังไม่ได้กินเลยนะหิวข้าวอยู่นะ นี่ลูกค้าแม็กคิวให้ด้วยไง โอ้แน่นอน จ้ะส่งให้น้องเลยจ้ะ
เรียบร้อยค่ะกับกุ้งสดแซลมอนจ้า
นี่เจ๊หนึ่ง
เมนูต่อไปนะคะกับหมึกไข่นี่ฉ่ำๆเลยวันนี้หมึกไข่ขายดีจ้ะนี่ไข่แน่นเลย จุกๆ ต่อด้วยหอยแครงนะคะ ผักรวม
คิวกินให้เสร็จก่อนลูกค่อยเล่น
แอดด้วยไข่ปูเพิ่มนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กับเมนูหอยแครงหมึกไข่นะคะ บวกไข่ปูผักรวมปลาร้าเผ็ดกลางจ้า จดเมนูได้เลยค่ะ จดแล้วรอเลยนะคะ
จ้า
มาดูเมนูกุ้งสดหอยแครงนะคะแซลมอนปูม้าจ้า ปูม้าไข่ด้วยไข่สำคัญ
ตัวเล็กแต่ไข่ใช่ไหม
เป็นเบอร์ปูกลางแล้วเนี่ย แพงมากเลยตอนหน้าเทศกาลปูตอนนี้
โอ้ยไข่เยิ้มเลย
โล 600น่าทานมาก
โอ้ดูไข่
ไข่แน่นมาก
รุ่นพี่เหรอโค้ช รุ่นพี่เหรอประมาณ ตัว
แล้วก็แอดเพิ่มด้วยแซลมอน
ตุ้ม กับเมนู
ปูม้าสดนะคะบวกหอยแครงบวกกุ้งสดบวกแซลมอนจ้า เมนูต่อไปจากกับเมนูหมึกไข่ไก่ปลานะคะโพดม่วงไหลบัวผลไม้รวมคือใส่ทุกอย่างเลยเนาะ ไป
มาถ่ายตรงนี้ก็ได้นะครับเข้ามาถ่ายข้างในก็ได้นะ เข้ามาได้เลยจ้ะ อ๋อ เออ <laughs> เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวให้ถ่ายนะงั้น พริกหวานใช่ไหมเจ๊หนึ่ง จดได้เลยจ้า เป็นชิ้นนะจ๊ะ จ้า เดี๋ยวให้น้องไปดูให้นะ น้องไปดูให้พี่ก็เลยนะร้านลูก ถามน้องได้นะครับซื้อนักเรียนนะ นี่ลูกค้าเราเริ่มมาแล้ว
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ไข่ปลานะคะผลไม้รวมจ้า
กล้องนั้นเตรียมนะ ไปเรื่องก่อนแม่ โอ้
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะเจ๊หนึ่งนะ
เรียบร้อยค่ะช่ำๆ
ไม่ยั่วเลย
พาลูกไปหาพ่อมันเหรอ หาย่าไม่ได้หาพ่อ ไปขอตังค์ย่าไปบ้าง
เปิดแล้ว เปิดไฟแล้วแม่
หมึกไข่แซลมอนจ้า ผักรวม34อยู่ไหมคะของหนู3อะไรลูก เขามีตั้งหลายวันแล้วเธอไม่มานั่งกับฉันเธอก็ไม่เห็นนะ
เจ๊หนึ่งฝากปิดด้วยครับ
ติดกันด้วยเมนูหมึกไข่แซลมอนนะคะสำหรับออนไลน์ก็สามารถจะส่งได้เลยนะคะรอบแรกก็คือเดือนมกราคมวันที่6นะคะเริ่มจัดส่ง ของก็จะถึงวันถัดไปนะจ๊ะส่งกับควบคุมความเย็นของอินเตอร์นะจ๊ะสนใจท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยทั้งเพจทั้งไลน์นะคะตอนนี้ยังว่างอยู่นะ
ครับ สำหรับวันนี้ผมไม่ใช่หนึ่งกันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้านี่ยั่วเลย
หมึกไข่แซลมอนจ้าบ๊ายบายค่ะ
บายครับ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่สะดวกมาหน้าร้านเรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็นรีวิวเพียบสนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ LINE NUNG 0523 ตลอด 24 ชั่วโมง